เอา
ครับผมอ้าวสท่านสจครับตอนนี้ธงฟ้ามาแล้วครับธงฟ้ามาแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับบุญบั้งไฟประจำปี
บ้านมูลกระบือครับ
66กำลังจะเริ่มต้นแล้วครับกำลังจะเริ่มต้นแล้วครับ อ้าวทั้งหมด
พร้อมแล้วครับผม
<laughs> เตรียมรอครับอ้าวเริ่มครับ
3 2 1 ไปค่ะ
โอ้ยสวยงามจริงๆครับสวยงามจริงๆครับ
โอ้ไปแล้วครับผมพี่น้อง
ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับดูพี่น้องครับโอ้โห
ไปแล้วพี่น้องครับผม
ไหลไปแล้วครับ ไหลไปแล้วครับโอ
โอ้ควนบังควนบัง้
ย
โอ้พี่น้องครับควนบังครับ
นะครับขึ้นตรงดิ่งเลยครับสวยงามจริงๆครับ
โอ้
โอ้โห
ที่รี่เลยนะครับพี่น้องที่รี่เลยครับผม
ครับตอนนี้ไปแล้วครับยังครับยังเห็นอยู่นะครับยังไม่ได้เข้ากลีบเมฆนะครับยังเห็นอยู่
ทีมงานศาสตร์เจริญนะครับพี่น้อง
ยังเห็นอยู่แต่คนภาคไม่เห็นนะครับ <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละ
สุดยอดนะครับพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องครับบั้งไฟบ้องแรกขึ้นได้สวยงามจริงๆครับเห็นไม่เห็นครับท่านไหนเห็นช่วยยกมือหน่อยครับ
โอ้
<laughs> โอ้ยท่านรองนายกบอกว่าอยู่ทางนี้ทางขวามือนี่พ่อเจ้า
ทีมงานศาสตร์เจริญครับพี่น้อง
<laughs> โอ้เห็นครับเห็นครับยังเห็นอยู่นะครับ
จากอุบลราชธานีครับผม
โอ้ไอ้นี้เป็นกาบนะครับกาบที่เขา โอ้โห สุดยอดเลยครับยังนะครับ
สุดยอดนะครับลำโต
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเห็นแต่ควัน เห็นแต่ควันเนื่องจากท่านสจนี่แหละเป็นคนปล่อยได้สุดยอดจริงๆครับปล่อยได้สุดยอดตรงเวลาเป๊ะเลย
เบื้องรถครับพี่น้องขี้ฝุ่นครับผม ตอนนี้ยังบ่เห็นนะครับพี่น้อง
บอกว่าไปเนี่ยมันไปพอดีเลย นะ เอาอย่างนี้นะครับพี่น้องที่เคารพครับมันมองไม่เห็นบั้งไฟครับก็ถ้ามันลงมาที่ไหนก็ตัวใครตัวมันนะครับ
หายครับผม <laughs> เอาครับพี่น้องครับผม
โอ้ยน่าไปเลยพี่น้องเลย
ที่นี่บ้านมูลกระบือครับพี่น้องบั้งไฟขนาดนาหาครับบั้งไฟแสน
จะว่าไปทางไหนล่ะ ไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเลย
บังแรกจุดขึ้นไปครับเหลืออีกบังหนึงนะครับพี่น้องเข้าผมครับผม
ท้องฟ้าก็ปิดนะครับท้องฟ้าปิดนี่ผมบอกแล้วนะครับต้องไฟมีโอกาสหายสนิทเลยครับ
ถ้าเบิ้งบังต่อไปครับพี่น้องครับผม ถ้าเบิ้งครับ